สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นวิกสังกะสีนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของแอดเซียวพเนจรมีเลขสี่นะครับ แอดโสดอันธพาลนี้หลุดทุกท่านคำนวณได้เจ็ดกับเก้า พ่อใหญ่คำแสงมีเลขสองแล้วก็แอดสุชาดามีเลขหกนะครับ ตัวชนเด่นนี้ได้เลขหนึ่งหลุดไปทุกท่าน ทางได้เลขงวดก่อนก็จะประมาณนี้ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับ สูตรคำนวณของแอดเซียวพเนจรได้ศูนย์กับสามทุกท่าน ศูนย์กับสามแอดโสดอันธพาลได้เจ็ดกับเก้า พ่อใหญ่คำแสงได้ศูนย์กับหนึ่งแอดสุชาดาได้ศูนย์กับห้าชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขศูนย์ ตามนี้นะครับแนวทางเด่นวิกสังกะสี มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวของแอดขุนพี่พร เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขสามทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับวันที่หนึ่งเดือนแปด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียว เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเก้านะครับคำนวณได้เลขเก้า ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดขุนพี่พรนะครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง มีแนวทางงวดที่ผ่านมาให้ดูด้วยนะครับ มีเลขหกทุกท่านที่เข้าหลักหน่วย หวยออกสองหก สำหรับงวดใหม่ สูตรนี้ของอาจารย์ได้ศูนย์หกเจ็ดเก้านะครับศูนย์หกเจ็ดเก้า อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับเด่นล่างสูตรนี้งวดก่อนมีเลขหกนะครับ สำหรับงวดใหม่ ได้เลขเด่นตัวเดิมก็คือหกแปดหนึ่งสี่นะครับหกแปดหนึ่งสี่ มาต่อกันที่แนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดเรนโบว์ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็จะมีเลขสองนะครับเข้าหลักสิบ หวยออกสามสองสี่ สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ทุกท่านเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ต่อมาก็จะเป็นชุดมัดรวมนะครับมาได้หมดทั้งด้านบนด้านล่างงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย สองสูตรของอาจารย์หลุดไปสูตรหนึ่งทุกท่านทำให้ชุดสองตัวที่มัดนั้นหลุดไปนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ สูตรที่หนึ่งของอาจารย์คำนวณได้หกเจ็ดแปดนะครับสูตรที่สองได้เก้าศูนย์หนึ่ง มัดกันได้หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดเก้าแปดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่ง ชุดที่ติดดาวมาให้เพิ่มเติมสี่ชุด ก็จะมีหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทาง มัดรวม ของแอดเรนโบว์ มาต่อกันที่แนวทางของแอดชวโรจน์นะครับเป็นข้อมูลมัดรวมระหว่างหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบน มาพร้อมกับชุดที่ตัดให้เป็นบางส่วน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์มีสองสี่ทุกท่านตรงนี้นะครับมีสองสี่ก็ เข้าตรงๆครับหวยออกสามสองสี่ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับใบนี้ สูตรหลักสิบ วี สอง ของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหลักหน่วยบนของอาจารย์ได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชุดมัดของอาจารย์ตามนี้นะครับ จะมีแนวทาง แต้มด้วยทุกท่านแต้มห้าสำนักนะครับหกสูตรชนสองกับห้ามีคู่ดับด้วยนะครับ ส่วนชุดที่อาจารย์ตีกรอบมาให้ก็ อยู่ด้านบนทุกท่านได้เรียงดูเอาเลยนะครับแนวทางของอัชวโรจน์ อีกหนึ่งสูตรคำนวณของอาจารย์จะเป็นสูตรสองตัวด้านบนนะครับอาจารย์บอกว่าทดลองสูตรครับ สำหรับงวดใหม่จะอยู่ด้านล่าง สูตรที่คำนวณได้ก็คือสี่ ห้า หกกับหก เจ็ด แปด มัดกันได้สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก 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 เจ็ดแล้วก็หก แปดนะครับ ตามนี้ทุกท่านเป็นสูตรทดลองเดินนะครับของอัชวโรจน์ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นล่างสองสูตรมัดรวมนะครับมีแนวทางของแอดมนใบฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ดตัวเดียว มัดกับแนวทางของแม่บ้านสายมูคำนวณได้เลขเก้า ได้ชุดสองตัวมาสองชุดนะครับก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดทุกท่าน ตามนี้นะครับขอขอบคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเก้าทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างเลขเด่นสามตัวของแอดสมุดบันทึก เจ้าของข้อมูลคำนวณได้แปดศูนย์หนึ่งนะครับแปดศูนย์หนึ่ง ส่วนใบนี้จะเป็นสูตรสองนะครับสิบหน่วยล่างสูตรสอง อาจารย์คำนวณได้ห้าหกศูนย์นะครับห้าหกศูนย์ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างสี่ตัวของแอด wut สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับสำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้เจ็ดเก้าสองห้าทุกท่านเจ็ดเก้าสองห้า งวดที่ผ่านมาคำนวณได้หนึ่งสามหกเก้าก็มีเลขหกเข้าหลักหน่วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดมัดของอาจารย์ทุกท่านตัวเด่นด้านล่างคำนวณได้สามตัวเดียวมีตัวรองด้วยสองตัวก็คือเก้ากับศูนย์ ชุดที่อาจารย์มัดมาให้นะครับมีสามเก้า สามศูนย์ สามแปดแล้วก็สี่ศูนย์ ติดดาวมาที่สามเก้ากับสามแปด ชุดกันมีสี่เก้า ห้าเก้าแล้วก็เจ็ดเก้าทุกท่าน ตามนี้นะครับ มาต่อกันที่แนวทางเลขตารางของแอดคมใครรอใครตามอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเลขในตารางของอาจารย์ที่เข้า ก็จะมี สองสามหกทุกท่านสองสามหก หวยออกสามสองสี่สองหกนะครับ สำหรับงวดใหม่จะอยู่ด้านล่างนะครับฝั่งทางซ้าย วันที่อยู่ตรงนี้นะครับวันที่หนึ่งเดือนแปด เลขในตารางด้านบนของอาจารย์คำนวณได้หกกับสาม ตรงกลางได้ห้าเจ็ดสี่ ข้างล่างได้หนึ่งกับเก้านะครับ หกสามห้าเจ็ดสี่แล้วก็หนึ่งเก้า สูตรเลขตารางของแอดคม ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเลขตารางของอาจารย์เสน่ห์นะครับ หรือว่าตาราง เอส เอ็น งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นี่มาครบทางด้านบนด้านล่างเลยนะครับ มีสาม มีหก มีสอง แล้วก็มีสี่ หวยออกสาม สอง สี่ สอง หก แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้นะครับ หนึ่งทับแปด สองพันยี่สิบห้า ทางเลขของอาจารย์หกงวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับ ใครรอใครตามอยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วทุกท่าน ส่วนเลขตารางของอาจารย์ด้านบนนะครับคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง ตรงกลางสาม ห้า หก ข้างล่างเจ็ด สี่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก แล้วก็เจ็ด สี่ แนวทางของอาจารย์เสน่ห์นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ